สวัสดีครับ
อย่าไม่ดัง
ไม่หรอก
สวัสดีหน่อยครับแม่แม่ เงียบเข้ากังอีนิดนึงจะถ่ายปกก่อน หนึ่ง
ไม่ตู้ไปใส่ แม่ตู้เขานะ ก็ใส่หมวก
โอ้ยเก็บบักแตงโมดิ
แม่นะแม่ฝันประมาณฝันมากกว่ามี่
สวัสดีครับถ่ายรูปก่อน โอเค อะไรเนี่ย
แม่ตุ๊กขายยัง
ถ่ายแล้ว
ยังไม่ทันได้อันนี้อยู่ยังไม่ทันได้ห่ออยู่
เอาบ่ ยังบ่ทันได้เปิดได้ล่ะ
อ่าลาเปิดเบิ้งได้
เอาไปให้นะ
อันไข่อันนี้อยู่บ่จะฟ้าเปิด
เอาไปห่อสักเอาไปให้นะเวที โอ้ยลูกชายอยากห่อดิ
เอาห่อบักลาห่อให้แม่นะ
อ่ะแม่แม่ถ่ายคลิปให้ลูกชายสัตว์
ไป
ถือถือ
โอเค
ให้ลูกท้ายให้ลูก เห็นบ่ดัน
ปันไปไทยมือเอาที่ไทยจะหนาจังวะ
หันมาหาหน้าเจ้าของโอเคบ่เห็นบ่
เห็นหนาแม่
มันหนาว
เอาหน้าเจ้า
อยู่
หันไปทางคุณ
มันหนาวแล้วบักลาไปไปไปต่างจังหวัดต้องใส่
เงือดไหลมันเขาเห็นหน้าเขาเบิดแล้วบ่
ต้องใส่เสื้อให้แม่นะ
ได้ครับ
กางเกงด้วยเป็นชุดด้วย
ตายแล้ว
นี่เห็นไหมมีแม่เอาอะไรซื้อให้หน้ามันเกิดนี่เห็นไหม
ใครซื้อให้
แม่ มาอุ้ยมีกางเกงผมเคยใส่จังสีจังเสือ
ตายแล้วมึง
ลามันเป็นชุดเลยลูก
มี
เป็นชุดนะ
เป็นชุดเลย มันหนาวแล้ว
เพราะว่าแม่อยากให้ใส่มันหนาวไง
เห็นไหมเข้ากันเลยเข้ากันกับรองเท้าเลย
มันหนาว
เข้ากันกับรองเท้าเลย
อันนี้ของแม่นะ อันนี้ของแม่แก้วแม่แก้วอุดรนะ
ขอบคุณ
อันนี้ของของแม่ก่อน
ภาพลง
พับพับลงแม่ อันนี้ของแม่แก้วอุดร
สวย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 
แล้วนี่เกงขาสั้น
ไปเบิ้งมานั่น
อ๋อลูกเห็น
กางเกงก็เหมือนหนูเลยลูก
สองตัว
เออ
อันนี้เดี๋ยวเขียนเขียนชื่อให้ลูก อันนี้ของแม่แก้วอุดร
ไม่เป็นไร
ใส่รวมกันไหมใส่รวมกัน
ใส่รวมกันนั่นแหละ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยเพื่อไม่ตู้ใส่แล้วเดี๋ยวค่อยนั่น แล้วเราเราห่อเราก็จะ
แม่แม่บักลามาหลายจ้ามื้อนี้
ใส่กางเกงขาสั้นนะ
อาทิตย์มาตาม
ได้หอยได้
แม่ทำไมอ่ะ
ดูมึงเลย
บ่ทายหรอกค่ะ เต็มจออยู่ค่ะ
อาญาอยู่ค่ะ
เต็มจอเขาล้มบ่พ้นหรอกค่ะเฮ้ยเพราะฉันแพนกล่องไปหาเธอค่ะ
แม่ เธอแพนแพนไปทางนู้นนะเดี๋ยวก็เต็มเจอตูดอีก
แพนละค่ะ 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 อันนี้แม่ตีนะคะแม่ตีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
แม่ตีค่ะ อันนี้แม่บนนะคะ อันนั้นแม่พี่สมัยนะคะ
สมัยนะคะสมัยโอนเร็ว
อันนี้แม่แม่ตุ๊กแม่ตุ๊กโอนไวนะคะ
แม่ตุ๊กคนสวยแม่ตุ๊ก
แม่ตุ๊กโอนไวนะคะนี่ค่ะ อันนั้นก็คือแม่จ่อยนะคะแม่จ่อยค่ะ อันนี้อันนี้แม่พรกนกนะคะ คนนี้ค่ะ
แล้วคนพูดอ่ะ
คนพูดไม่ต้องมองค่ะ ไม่ต้องมองหน้าคนพูดเลย ตอนนี้ลูกชายกำลัง
แม่ แม่ตุ๊กไม่รับ
กำลังห่อ กำลังห่อของขวัญอยู่นะคะ
เขาปิดไปเลย โอ้
ตอนนี้แม่ลูกชายกำลังห่อของขวัญอยู่นะคะลูกชายโดนเซอร์ไพรส์ค่ะ
กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อนอ่ะ
เอาจัดข้าวให้ลูกกินหน่อยค่ะ
อ่ะแม่แม่จัดการเลยหา
ไป หาข้าวให้ลูกกินค่ะ
อ้าว
แกงหวย
อันนี้มันปิดหรือมันเปิดเนี่ย
อ่าแม่พรคะอย่าบังหน้าลูกค่ะ
มันปิดหรือมันเปิดนี่แม่ปิดหรือเปิดเนี่ย
ฮะ
มันปิดหรือมันเปิดนี่
ไอ้พอดีไอ้แม่แม่ไม่อยากดูตูดแม่พรนะคะแม่พรคะตูดค่ะ
รับแล้วได้นี่แม่
ว่าไงอีหนู
แซ่บแซ่บด้วยแหละลูกสามรส
สามรถเลยบอก
บ้านเฮ้าหมดเลยแม่แม่กินดู
บ่มีซีบอก
กรอบอร่อยมาก
ไม่มีซีเหรอ
สี่สี่รสสี่ อ่าอ่าอย่าบังลูกนะคะแม่แม่ค่ะหลบค่ะหลบค่ะ
เบิ่งคลิปลูกโลดลูกชายคลิปอยู่
หลบตูดแม่แม่หลบกล้อง
อ่าตูดหลบหลบค่ะหลบค่ะไม่เห็นหน้าลูก
หลบกล้องค่ะ
ตูดแม่แม่เต็ม
ค่ะ
มันหน้ามันเล็กก็เลยเอาตูด
อ่าไม่อยากดูตูดค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนดราม่านะคะหลบค่ะตูดหลบค่ะ อันนี้แกงหน่อไม้หม้อใหญ่นะคะมาฝากลูกชายนะคะ
ผู้จัดการผู้จัดการนี่ยังจะบอกแล้วเพื่อนในสาม
อันนี้ก็มีขนมจีนด้วยอร่อยมาก อันนี้ฉันทำเองนะคะ
แม่เอาเอาเอาถ้วยมาบ่ละเอาถ้วยกัน
ทำด้วยทำกับมือค่ะไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
เอาอยู่น้ำรถบอกว่าแม่อยู่
แต่คิดว่าอร่อย
บ้านยังไงฉันหูน้ำเธอสิ
จะจะพาพี่ขายอยู่นะสามสาม
เอา อันที่เหลือบ้านเกิดเบิร์ดเลยติลูก
ก็จะไปเก็บให้แล้ว
นี่แม่นี่เกิดบอไปซื้อ
ถ้าใส่ยูทูบรถรถ
เออเบิ่งโทร โทรโทรเบิ่งโทรทัศน์
ก็ไปซื้อไม่ไปบ่นย่างไปซื้อไปไปบ่นไป
อ่าแม่บนไปซื้อถ้วยหน่อยค่ะมีตังค์ไหมคะ
เจ้านี่สุดยอดเลยซื้อมานี่
โอ้ยอย่ารีวิวอย่าโฆษณาเยอะเดี๋ยวแม่ลอยเดี๋ยวจะโดนโดน
เออ
จะเจ้าของเป็นคนเมา
แต่จริงมันอร่อยจริงอร่อยมากแต่ก็เผ็ด
แม่เพิ่นเอายางให้ผมบ่แม่มา
อ้าวไฟดับใครเตะปลั๊กไฟคะ
รัดจุดบอก มาแม่มันกินผมบ่ลูก
บอไปกินผมมันรัดยาง
บอก
รัดของ
ไปคัด
รัดของ
อ้าว
รัดอะไรก็ได้ขอให้รัด
มาแล้ว
เออขอให้รัด
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
แม่แม่ท่านใดอยากกินแกงหน่อไม้กับลูกชายนะคะมาได้นะคะนี่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณแอดมิน
แกงก็ไม่ม้วนเด้อ
ภาคได้ดี
กินเพื่อมึงเด้อเหมือนนี้เด้อ
อร่อยมากเลยอันนี้
จะพักอีแง่บอก
ใส่ผักขะแยงค่ะผักขะแยงค่ะขะแยงนานะคะไม่ให้ขะแยงเลี้ยงนะคะบอกไว้ก่อนค่ะ
เออ
ข้าวเหนียวดูค่ะข้าวเหนียวก็เต็มกระติบเลยค่ะกินไม่หมดเลยเนี่ย ร้อนๆนะคะนั่นนึ่งมาใหม่ๆ
กันหิวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยว
โอ
ข้าวเหนีย้วใหม่บอแม่
ยจะกินเบิร์ดใหม่ข้าวเหนียวใหม่
เหนียวใหม่
อร่อยมาก เจ้าจะกินเบิร์ดมันไม่จอยเอ้ยกระติบเขาปะนั่น
ข้าวเหนียวใหม่หรือข้าวเหนียวใหม่หรือข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวไหม เกือบไหมแล้ว เกือบเกือบแบบว่าไว้ตัวไม่ทัน
บ้าที่ตรง
อยู่ไหนน่ะถุงดำๆ
อ่าถุงดำถุงดำถุงดำ
อันนี้ก็ได้แม่เอานี่เอาใส่ไปก่อน
นี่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 เอาไป
นี่แม่อยู่นี่
ฮะ
อะไรนะ
เลิกกี่
ไม่รู้อ่ะ
ตีห้าหรอ
แต่ไกลจนนอกจาก
โอ้ตีห้า
เขาบอกตีห้าเหรอ
แหลมมาทางออกมากระทุ่มแบนออกมา
ใช่เหรอ
ไม่เห็นก็ว่ากัน
ใครว่า
มันไม่เหมือนครูปอมเป็นครูเอเมื่อกี้อ่ะ
แม่จอยดูนี่กี่นาทีแล้วนี่หกนาทีแล้วเนี่ย
เอาแปดนาทีแม่
เอาแปด
อัดยาวๆไปเลยสิบนาทีเดี๋ยวให้ลูกไปตัดหน้าแม่ออกนะเมื่อกี้ ตัดออกเลย
ใหญ่เหรอ
หันหน้าหาตัวเองไง
ไม่เป็นไร
เอ้ยประเทศไทยเอ้ย
แม่มันจากหน้าที่แล้ว
เอาหกได้หกนาทีแล้วแม่
แปดนะ
อ่าได้หกนาทีแล้วลูก เอาไป ได้อีกสองนาที
ขอบคุณแม่แม่เด้อ
นี่บ้านเฮาได้นี่
ซิมให้เด้อแม่ซิมให้เด้อซิมก่อนไหม
แซ่บ กินเลย
แม่ชิมก่อนได้ไหมมานะ
ถ้าติดติดใจหากินยากมามีเด้อมาจากกาฬสินธุ์
โอ้ย แกงหน่อไม้นี่นะแกงหน่อไม้นะ
อ่าพี่ต้องสวัสดีค่ะมากินข้าวแม่ แกงน้องใหม่มาฝากใต้ทอดหมูเปิดบ้านทอดหมูนั่น
เดี๋ยวเขาเอาไว้หาแกเด้อ
เนาะสองไป
เอาไว้กองนึง
ใส่ได้แม่เล่า
เอาแกเดี๋ยวเอาแกมา
มากินข้าวแม่มากินข้าว
วางเลยแม่วาง
กินพี่จีน เก่งใจจะเนาะบัดนี้น้องได้
อย่าอย่า
กินไปข้าวนะแม่
อยากอายเด้เนาะ โอ้ยอยากอายเด้
เฮ้ย
อยากอายกินเด้มีอย่างแน่แต่เด้ ขอบคุณค่ะ
เนี่ยครับปุ่นกันไปจะแซ่บไปจะแซ่บ
วันนี้บ่มีลำบ่นะบ่มา แรกวันนี้แต่งหน้า วันนี้ไม่มีลำก่อนก็เลยออกมาค่ะ
โชว์ก่อน
ไปเอามาแล้วบอก
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเป็นมีลูกชายฝากไว้แค่นี้นะครับแม่แม่ อ่ะกินเขาก่อน นะครับ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ